อยากรู้แล้วใช่ไหมคะทำอย่างไรตามกันมาเลยค่ะ จริงๆมีเรื่องในใจมากมายคุณขาวันนี้ถือมีโอกาสดีที่มาปราจีนบุรีเพราะว่าที่ปราจีนเนี่ยเคยอยากมาแล้วคุณรู้ไหมว่าสายมูต้องมาเพราะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ขอแล้วสมความปรารถนาเรื่องนี้ฉันเรื่องเดียวคือเรื่องงานกับคุณขาไป กราบสักการะกันค่ะ คุณขาและอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆค่ะการที่เรามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นองค์พระในอริยบทของท่านั่งหรือท่านอนเวลากราบขอพรให้เราเห็นพระเนตรท่านตลอดเวลานั่นคือการขอพรที่ถูกและถูกหลักในเรื่องของสายมูนะคะคุณขามาเรามาทำกันเลยค่ะวิธีการนะคะเราพยายามยืนในจุดที่เรามองเห็นพระเนตรของท่านค่ะและพนมมือนะคะขอพรค่ะขอให้ข้าพเจ้านับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากหนี้สินและความทุกข์ทั้งปวงเถิดสาธุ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 
มูปังทั้งปีสุขภาพดี 365 วันที่ปราจีนบุรี